สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตกันที่ OffsetAng นะคะ ค่ะและสำหรับโปรแกรม OffsetAng นะคะ ก็จะเป็นการหาค่าระยะราบนะคะ ของจุดกึ่งกลางของวัตถุ โดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะนี้นะคะก็ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่เราได้นำมาวางไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้นำเป้านะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็จะมาสาธิตการเข้าใช้งานโปรแกรม OffsetAng กันนะคะ และสำหรับกล้องที่จะนำมาสาธิตนะคะ ก็จะเป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ TOPCon รุ่น GM-55 นะคะ ฟังก์ชัน SDR ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะ และสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม OffsetAng นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราทำการตั้งค่าตัวกล้องให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะจากนั้นค่ะกดเข้าที่ปุ่มฟังก์ชันนะคะ เพื่อเปลี่ยนหน้าเพจไปยังหน้าที่ 3 ค่ะ และกดเข้าที่ F2 นะคะ Offset ค่ะ ค่ะและสำหรับโปรแกรม Offset นะคะ ก็จะมี 5 ตัวเลือกนะคะ ให้เราเลือกใช้งานนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตกันที่ OffsetAng นะคะ ค่ะและสำหรับโปรแกรม OffsetAng นะคะ ก็จะเป็นการหาค่าระยะราบนะคะ ของจุดกึ่งกลางของวัตถุ โดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดไปณจุดนั้นได้โดยตรงค่ะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่นำมาวางไว้ในตำแหน่งด้านซ้ายหรือด้านขวาของวัตถุนะคะ แต่ต้องให้เป็นแนวราบเดียวกันกับจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะก็ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่เราได้นำมาวางไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้นำเป้านะคะ มาวางในตำแหน่งด้านขวาของวัตถุนะคะ เมื่อเรานะคะเล็งตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าที่ Mask ค่ะ F3 ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้กดโอเคนะคะที่ F4 ค่ะ ค่ะและตัวกล้องนะคะ ก็ได้คำนวณเป็นค่าระยะราบออกมาให้เรานะคะ เราสามารถเรียกดูค่าพิกัดนะคะ จุดที่เราได้ทำการรังวัดไปเมื่อสักครู่ได้นะคะ โดยกดเข้าที่ F2 นะคะ X Y Z ค่ะ ค่ะและตัวกล้องนะคะ เขาก็จะโชว์เป็นค่าพิกัดขึ้นมาให้เรานะคะ ในจุดที่เราได้ทำการรังวัดไปเมื่อสักครู่นะคะ หากเรานะคะต้องการบันทึกค่าพิกัดนะคะ ในจุดนี้นะคะ ก็ให้กดเข้าที่ F1 นะคะ REC ค่ะ หากเรานะคะต้องทำการรังวัดในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้กดเข้าที่ F4 นะคะ Yes ค่ะ แล้วเรานะคะก็สามารถทำตามในขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม OffsetAng นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจที่แนะนำไปเมื่อสักครู่นะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม P Number 1 นะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจนะคะ ศูนย์รังสิตร้านของเราจะตั้งอยู่ในปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง2ค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ